ครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พามาอัปเดตเบิ่งลูกชายนะครับ นี่ลูกชายนะครับ ลูกชาย ลูกชายนะครับ ลูกชายวัย 5 เดือน นี่แม่เขา นี่แม่เขานะครับ พี่น้อง แล้วก็นี่คือแม่หางขาดนะครับ ตัวนี้เป็นลูก CY นะครับ ลูก CY ตัวนี้เป็นสายหู สายหูตัวนี้ขาย 39,000 เด้อพี่น้อง เปิดราคาอยู่ 39,000 แม่นี่ สูง 168 สนใจมาเอาเลยนะครับ ราคาเนื้อ ตัวนี้เป็น CY นะครับ มีลูกนะครับ ได้ลูกตัวเมีย นี่ ได้ลูกตัวเมีย นี่ พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง นี่ลูกสาว ลูกสาวกับลูกชายนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ พุ้น พุ้น เป็นจังได เป็นจังได อันนี้น้องปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยนี่ขี้คร้าน นอนบ่ลุกจักเทื่อ เอ้ย ตาดหลังไป พู้นล่ะ นอนกุ้งจุง เอา เป็นจังได เป็นจังได ตีเอฟเรียบร้อยพู้นล่ะ ปะโถ ถ่ายไหม เป็นจังได นี่ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลูกชายลูกสาวมื้อนี้ เต็มพิกัดเลย พุ้น ถ่ายใหญ่ๆ บล็อกใหญ่ๆ จัมโบ้ ปาดโถ ลุกกันนะลูก ลุกกันนะ ลุกกันนะลูก ลุก เอ้ย ยังสั่นเลยไหม พู้นละ ปาด ของแท้ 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 ถืกบ่แพงก็เอาแดงไว้ก่อนพี่น้องครับ พุ้น โอ้ย พุ้นละ พุ้นละ คัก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  เอา เปิด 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 แม่หางขาดนี่เปิด 39,000 มาเอา ผู้ใดสนใจทักเข้ามาเลยครับพี่น้อง นี่ นี่ จะจะครับ 064-6807431 064-6807431 ทักเข้ามานะครับ ติดต่อสอบถามได้ พิกัดอยู่ที่บ้านโพนทอง ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ปักหมุดเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ